วันนี้เราเปิดโครงการ 2 โครงการต่อเนื่องกัน โครงการที่ 1 ก็คือการรณรงค์ในการตรวจหาคนที่มีโอกาสเสี่ยง หรือประชาชนทั่วไปประมาณ 5,000 คน ในการตรวจหาเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C ซึ่งใช้งบประมาณจากกองทุนสุขภาพ ใช้คณะทำงานจากเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นสคร7โรงพยาบาลศรีนครินทร์โรงพยาบาล ขอนแก่น แล้วก็ศูนย์แพทย์ทั้ง 8 แห่งของเทศบาล รวมถึงพี่น้องอสมผู้นำชุมชน ที่จะร่วมมือกันออกไปรณรงค์แล้วก็ช่วยกันตรวจนะครับ ซึ่งจะมีเอกสารไปในการประเมินในเบื้องต้น เมื่อประเมินเสร็จใครที่มีความเสี่ยงก็จะเข้าตรวจหรือเจาะเลือดเพื่อที่จะหาเชื้อตรงนี้ ซึ่งคาดว่าจำนวน 5,000 คนเนี่ยไม่ใช่เพียงมุ่งเป้าหมายไม่ใช่เพียงแค่จะตรวจเท่านั้น แต่สร้างการตระหนักและรับรู้เพื่อกระจายให้คนเข้าใจถึงโรคภัยไข้เจ็บถึงโรคของไวรัสตับอักเสบ B และ C เนี่ยให้กระจายไปวงกว้าง ก็คิดว่าปีนี้ก็น่าจะสามารถดำเนินการได้ดี เพราะเราจุดชะงักไป 2 ปีนะครับหลังจากเกิดโควิด แต่ปีนี้ทุกคนก็มาร่วมมือกันก็คาดว่าโครงการนี้น่าจะประสบความสำเร็จครับ ส่วนโครงการที่ 2 ก็คือรณรงค์วันไข้เลือดออกอาเซียนนะฮะ ก็ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายมากมาย เช่นเดิมก็ไม่ว่าจะเป็นสคร7โรงพยาบาลทุกแห่งนะครับ แล้วก็พี่น้องอสมพี่น้องผู้นำชุมชน หน่วยงานของเทศบาลนครขอนแก่นซึ่งจะเป็นร่วมเป็นแกนหลักอยู่แล้วในการรณรงค์ เราก็จะมีปกติที่เราทำทุกปีเนี่ยก็คือให้ผู้นำชุมชน ผู้นำอสม ออกรณรงค์เพื่อดำเนินการกำจัดยุงลายตามบ้านเรือนครบทุกชุมชน สถิติที่ผ่านมาเนี่ยปี 62 เนี่ยเป็นปีที่มีโรคไข้เลือดออกระบาดสูงสุด หลังจากนั้นมาอัตราต่างๆหลังจากควบคุมได้เกณฑ์ต่างๆ เหล่านั้นก็ลดลง แล้วในปีนี้เองณเวลานี้จนถึงเดือนมิถุนาเนี่ยอัตราของโรคไข้เลือดออกเนี่ยถือว่าต่ำกว่าหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งเราก็พยายามทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียขึ้น ก็คาดหวังว่าโครงการนี้ก็จะส่งผลให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามครัวเรือนหรือตามบ้านเรือนเนี่ยให้หันมาใส่ใจแล้วก็ร่วมมือ อย่าคิดแต่เพียงว่าเป็นหน้าที่อสมหรือชุมชน ให้เขาไปคว่ำกะลาให้เขาไปจัดการต้นเหตุให้ มันไม่ใช่เรื่องของคนอื่น มันเป็นเรื่องของเรา เพราะสุดท้ายเหตุเกิดมันเกิดที่บ้านเรา แล้วรอคนอื่นมาทำเนี่ยมันไม่น่า จะถูกต้อง ก็อยากให้พี่น้องเชิญชวนพี่น้องทุกคนเนี่ยมาร่วมมือกันครับ